ทั่วทั้งใบหน้า มีตาทั้งสอง ไว้ใช้แลมอง สิ่งของทุกอย่าง อีกทั้งจมูก แขน ขา และมือ ยิ้มสวยฟันงาม แวววาวทุกซี่ ขาวสะอาดทั้งปี เพราะหนูนี้แปรงฟัน สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วันนี้นะคะ มาเจอกับครูอิ๋วในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กๆจ๋าตะกี้นะคะคำคล้องจองของครูอิ๋วพูดถึงอวัยวะใดบ้างคะ ไหนใครจำอวัยวะใดบ้างเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักตอบมาแล้วค่ะ มีคนตอบว่าตาค่ะครูขา ตาค่ะ ตาก็มีค่ะในคำคล้องจองของครูอิ๋วนะคะสำคัญไหมคะตา เด็กๆจ๋าดูค่ะ ตาเรามีกี่ข้างคะ1 2 1 2มี2ข้างใช่ไหมคะ ตาไว้ทำอะไร ไว้ทำอะไรคะ โอ้มีเด็กๆตอบมาอีกแล้วค่ะ ไว้มองดูใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจ๋าท่านผู้ปกครองคะ ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ เราดูหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มนี้นะคะ แล้วเราทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อกี้ครูอิ๋วพูดถึงอวัยวะตาเด็กๆจ๋าเปิดหน้าที่5ค่ะ เปิดหน้าที่5นะคะ เปิดหน้าที่5ค่ะ ตามองเห็นสีอะไรนะคะ เด็กๆจ๋า องุ่นเด็กๆมองเห็นสีอะไรคะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ สีม่วงนะคะองุ่นสีม่วงนะคะ อันนี้สีม่วงนะ แต่ความเป็นจริงองุ่นสีเขียวมีไหมคะ มีค่ะองุ่นเขียวก็มีนะคะ เด็กๆจ๋าดูค่ะ อันนี้คืออะไรคะ มองเห็นสีเหลืองแบบนี้มีเมล็ดแบบนี้ด้วย เป็นอะไรคะ ข้าวโพดนะคะ ตามองเห็นข้าวโพดสีเหลือง แต่ข้าวโพดมีเฉพาะสีเหลืองไหมคะ ไม่ใช่เฉพาะสีเหลือง มีสีขาว สีม่วงก็มีนะคะ แต่อันนี้ตาเรามองเห็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ผักกาดขาว ผักกาดขาวมันชื่อว่าผักกาดนะคะ ไม่ทราบว่าขาวหรือไม่ขาว แต่ครูมองว่าเป็นผักกาด แต่มันเป็นสีเขียวใช่แล้วค่ะ มันเป็นผักสีเขียวนะคะ มองที่ในตลาดก็เป็นสีเขียวแบบนี้ มันอาจจะชื่อผักกาดขาว แต่มันตัวสีเขียวนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหม เด็กๆจ้า มาดูในหนังสือเราดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าสังเกตภาพผลไม้ และระบายสีตามความเป็นจริง เด็กๆคะดูกล้วย ดูกล้วยค่ะกล้วยเขาสีเหลืองใช่ไหมคะแบบนี้ไหมกล้วย สีเหลืองใช่ไหมคะกล้วยแล้วก็แอปเปิลสีแดงนะคะ ตามความเป็นจริงนะคะเห็นในตะกร้านะลูกนะดูในตะกร้าเด็กๆอาจจะมองว่าเอ๊ะกล้วยสีเขียวก็มีค่ะครูขาแต่เด็กๆจ๋าคำหนึ่งในตะกร้านะคะคำหนึ่งในตะกร้าที่ไหน ตะกร้าใบนี้จ้า ใบนี้นะคะเรายึดตะกร้าใบนี้นะคะอย่างครูเอ๋วก็นำมาให้เด็กๆดูเหมือนกันว่าลอกมาจากในตะกร้าเลยว่ากล้วยสีเหลือง แอปเปิลสีแดงนะคะมีอะไรอีกคะในตะกร้าของเด็กๆคะมีอะไรคะ มีอะไรคะ มะม่วงสีเขียวแล้วก็อะไรคะข้างล่างเนี่ยค่ะอะไรคะไม่ใช่มะเขือนะสีม่วงๆแบบนี้ไม่ใช่มะเขือนะคะเขาเรียกว่ามังคุด ใช่แล้วค่ะผลไม้นะคะ1 2 3 4 4 ชนิดค่ะให้เด็กๆระบายสีตามความเป็นจริงนะลูกนะเด็กๆบอกว่าครูขาเคยเห็นกล้วยสีเขียว มีค่ะ ไม่ผิดเลยนะคะอันนั้นคือเราระบายสีตามจินตนาการในสิ่งที่เห็นแต่เรามองเห็นในตะกร้าว่ากล้วยสีเหลืองเพราะฉะนั้นเราต้องระบายสีเหลืองลงไปนะคะท่านผู้ปกครองคะ ดูแลให้เด็กๆด้วยนะคะถ้าเด็กๆเกิดข้อสงสัยท่านสามารถอธิบายเพิ่มเติมเด็กๆไปได้นะคะว่าอันนี้เราต้องมองจากตะกร้าใบนี้แล้วลงมาระบายสีอันนี้นะคะ หน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไปนะคะ มือค่ะเมื่อกี้พูดถึงมือไหมคะในคำคล้องจองของครูอิ๋วพูดถึงมือไหมมือสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะมือและเท้าเด็กๆคะจับดูค่ะมีเท้าไหม เด็กๆมีเท้าไหมคะเท้าเรามีกี่ข้างคะลูกมีกี่ข้างคะสองข้างนั่นเองใช่ไหมคะมือและเท้าเด็กๆดูค่ะดูเลยมือและเท้า เห็นไหมคะ เด็กสองคนเนี้ยมือและเท้าเขาก็มีมือและเท้าเหมือนกันนะคะ สำรวจค่ะเด็กๆคะดูของตัวเองสิคะว่ามือและเท้าของเด็กๆเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ นะคะ ดูค่ะมือและเท้ามือมีกี่ข้างคะ1 2 2ข้างผู้ชายคนนี้ก็มี2ข้างเหมือนกันดูเท้าค่ะ1 2 1 2เหมือนกันไหมคะเหมือนกันเลยค่ะมีเหมือนกันเลยนะคะเขาบอกว่าเรามีแขนและมือสองข้าง เอ๊ะเด็กๆจ๋าเมื่อกี้จับขาหรือยัง จับขาหรือยังไหนใครมีขาสามข้างบ้างคะ เอ๊ะมีไหมคะน่าตื่นเต้นเนาะแต่เด็กๆมีขากี่ข้างคะสองข้างครูก็เช่นเดียวกันค่ะมีขาสองข้างเหมือนเด็กๆเลยไม่เชื่อจับดูนะเอ๊ะครูก็มีสองข้างนะขานะคะก็บอกว่าเรามีขาและเท้า สองข้างนะคะขาและเท้าเราไว้ใช้ทำอะไรคะใช้เดินใช่ไหมคะใช้แล้วค่ะเด็กๆคะมาดูข้างล่างนะคะท่านผู้ปกครองคะดูข้างล่างนะคะเราแนะนำเด็กๆลูกๆของเราได้เลยว่าเขาให้ทำอะไรโยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะไม่ยากเลยเด็กๆทำได้แน่นอนนะคะเด็กๆจ๋าขอหน้าหนึ่งค่ะอีกหน้าหนึ่งค่ะสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดฟันเมื่อกี้ในคำคล้องจองครูมีแล้วนะคะเด็กๆจ๋า อันนี้อะไรคะ แปรงสีฟันไว้ทำอะไรคะ ไว้ทำอะไรคะเด็กๆคะปัดคิ้วหรือเปล่า มัดคาร่าหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะไว้แปรงฟันนะคะอันเล็กๆแบบนี้นะคะเหมาะกับลูกๆของครูอิ๋วเลยนะคะถ้ามีแปรงสีฟันแล้วก็ต้องมียาสีฟันนะคะแปรงฟันอย่างเดียวได้ไหมคะโดยไม่ใช้ยาสีฟันได้ไหมไม่ได้ค่ะฟันก็จะไม่ขาวสะอาดนะคะต่อไปค่ะเด็กๆจ๋าอันนี้ค่ะอะไรคะ สบู่นั่นเองนะคะแล้วแต่เลยว่าใครถนัดใช้แบบไหนนะคะอันนี้คือสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆแน่นอนเลยเขาบอกว่าสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดฟันมีอะไรบ้างนะคะทำความสะอาดฟัน พูดชัดหรือเปล่าเนี่ยครูอิ๋วทำความสะอาดฟันนะคะมีอะไรบ้างเมื่อกี้ค่ะครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันใช่ไหมคะเขาให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกดูนะดูนิ้ววิเศษของครูนะเครื่องหมายถูกเป็นแบบไหน ลากลงมาค่ะเราใช้เส้นอีกแล้วค่ะแล้วก็ลากขึ้นไปค่ะเส้นหางจะยาวกว่าหน่อยทันไหมคะไม่ทันย้อนกลับมาดูได้เลยค่ะเรื่องเส้นลูกของครูเนี่ยถนัดอยู่แล้วค่ะเด็กๆจ๋าดูข้อถัดไปค่ะด้านล่างเลยดูด้านล่างค่ะเขาบอกว่าเขียนวงกลมค่ะล้อมรอบภาพที่เป็นผลจากการแปรงฟันเดี๋ยวครูมีอะไรมาให้ดูค่ะเด็กๆจ๋า ฟันนะคะดูค่ะอันนี้เขาให้เขียนวงกลมแต่นี้ครูยกตัวอย่างให้ดูเด็กๆจ๋าดูดีๆนะ1 2 3ส่งกลิ่นโห หอม หอมมากหอมจะเป็นลมนะคะกลิ่นแรงมากเลยดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ ดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะ ว้าว พอละ ฟันสะอาดไหมคะเมื่อกี้ สะอาดไหมคะ ไม่สะอาดเลยเกิดจากเหตุการณ์อะไรคะเกิดจากสาเหตุอะไรคะ ไม่แปรงฟันนั่นเองหรือเอาแปรงไปถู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 กัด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 อย่างเดียวโดยไม่ใช้ยาสีฟันนั่นเองนะคะฟันก็จะไม่สะอาดค่ะเด็กๆต้องแปรงฟันทุกวันนะคะลูกนะต้องใช้ยาสีฟันด้วยมาดูงานของลูกเลยให้วงกลมค่ะ วงกลมล้อมรอบภาพที่เป็นผลจากการแปรงฟัน อันนี้เมื่อกี้ ไม่แปรงฟันเห็นแล้วใช่ไหมคะ เห็นข้างในแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง เรื่องกลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ หอมมาก หอมน่ากลัวเชียวนะคะ ถ้าเราแปรงฟันเราจะเกิดผลอย่างไรคะ ภาพนี้หรือภาพนี้ โอ้เด็กๆรู้อยู่แล้วค่ะ มีคำตอบอยู่ในใจแล้ว ไปวงกลมนะลูกนะ การบ้านของครูไม่ยากเลยนะคะทำเสร็จแล้วนะ ถ่ายภาพส่งมาให้ครูด้วย นะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า เมื่อตะกี้ในคำคล้องจองของครูนะคะ จมูกค่ะ จมูก เอ๊ะ จมูกมีไว้ทำอะไรนะคะเนี่ย เด็กคนนี้มีจมูกไหม จมูกมีไหมคะ มีค่ะ มีไว้ดมกลิ่น แต่ถ้าเราเจอฝุ่น เจอเชื้อโรคอย่างตอนนี้ เจอเชื้อโรคร้ายอย่างตอนนี้นะคะ เราจะใช้อะไรป้องกันมันอย่างเห็นไหมคะ ครูใส่หน้ากากอนามัย 1 ป้องกันฝุ่น ป้องกันเชื้อโรคร้ายตอนนี้ ป้องกันกลิ่นควันหรือมลพิษนะคะ ที่เข้าสู่ร่างกายเราโดยจมูกนั่นเองนะคะ เด็กๆจ๋าไม่ยากเลยเช่นกันค่ะหน้านี้ค่ะ เราควรดูแลรักษาจมูกอย่างไรนะคะ เด็กๆดูเลยค่ะ ภาพแล้วก็เด็กๆระบายสีอันนี้ใส่จินตนาการได้เลยค่ะ ว่าต้องการสีอะไรในอุปกรณ์ที่เราป้องกันฝุ่นและควันนะคะ มีนี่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 นะคะ อันไหนที่เด็กๆว่าคิดว่าป้องกันได้ ระบายสีซะ ใส่จินตนาการได้นะคะ การบ้านไม่เยอะใช่ไหมคะ ไม่เยอะเลยนะคะ ค่อยๆทยอยทำนะคะ ท่านผู้ปกครองคะบอกแล้วค่ะ ท่านแบ่งช่วงเวลาให้ลูกๆของเราด้วยนะคะ ให้ความสำคัญกับเขา ประกบดูแลเขาได้อยู่ข้างๆเขาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ช่วยกันนะคะ เป้าหมายเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้ครูไปรอตรวจงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ